คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้แนะนำให้ทำตาม ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม
มาทุกคนวันนี้เรากลับมาอีกครั้งกับเกมยิงปลาจากค่าย Joker นะครับวันนี้เรามี point เริ่มต้นกันที่ หนึ่งพันห้าร้อย point เนาะ มาทุกคนกันเดี๋ยววันนี้เป็นไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะ ไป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 มังกรเงินมังกรเงินโอ้โห นี่มีทรงอีกแล้ววะเอ้ามาพันห้าว่ะโอเคสวยมากครับผมไปมังกรเงินก็ยังติดให้อยู่นะครับเมื่อกี้โอ้โหนึกว่าจะไม่ติดแล้วนะเอาจริงๆโอเคตอนนี้เราอยู่ที่ สองพันหกร้อย นะครับ มานี่ไงสี่ร้อยมาผมสวยงามมาก ลุยกันต่อลุยกันต่อทุกคน อืม อุ้ยเรือมาอีกแล้วครับผมสี่ร้อยโอเคสวยครับผมแบบนี้ มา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  เชี่ยอยากได้มังกรอีกนะแต่น่าจะยากนะครับผม อ่ะยิงไปก่อนยิงไปก่อนตอนนี้ยิงไปก่อน อุ้ยอันนี้เร็วว่ายเร็วจังนี่ไงว่ายเร็วยิ่งว่ายเร็วครับผมมันยิ่งมีโอกาสติดนะ มาต้องดูดีๆนะครับ อืม โหเริ่มนิ่งเงียบแล้ววะ เชี่ยกูเพิ่งได้มาเองนะเนี่ยเริ่มลดแล้วสิบหาแล้วไง โอ้ เป็นเป็ดเลย โอเคพันห้าครับผมจากมังกรเงินโอเคมาคำที่สามพันได้นะครับ อืมแต่ว่าดูทรงเหมือนจะเริ่มไม่เข้าเอ้านางเงือกมาครับผมเป็นสามพันเก้าครับตอนนี้โอเค ดีเลยแบบนี้ดีเลยแบบนี้ดีเลยทุกคน แจ่มเลยแจ่มเลยโอเคผมพยายามยิงไม่ให้เกินอ่าสามพันไม่ให้ต่ำกว่าสามพันแล้วกันนะครับ โอเคขึ้นมาสี่พันเนาะตอนนี้ หงอคงมาไหมหงอคงมาไหม โอ้ดูทรงหงอคงน่าจะอุ้ยได้เหรอ โอ้ได้ครับผมแต่ว่าไม่ใช่เราโอ้อะไรวะผมว่าผมยิงก่อนด้วยนะคนขวาได้เฉยเลยโอเคตอนนี้เผลอแป๊บๆนี่เหลืออยู่ที่สามพันสองเองนะ โอเคเหมือนจะเริ่มไม่ได้แล้วนะครับผมโอเคงั้นสงสัยคงต้องจบเพียงเท่านี้นะครับผมวันนี้ก็ได้มาที่ หนึ่งพันห้าร้อย เพิ่มเติมนะครับผมเป็น สามพัน เนาะก็ถือว่า โอเคอยู่แล้วกันนะทุกคนในคลิปนี้นะครับงั้นวันนี้ผมว่าผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนดีกว่าแล้วกันเนาะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะทุกคนในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบาย